คุณเคยมีใครบางคนมารอคุณกลางดึก ทั้งที่คุณรู้ว่าเขาจากโลกนี้ไปแล้วไหมครับ ผมทีมงานเล่าสองสยองเก้า คืนนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องของแจง เพื่อนสมัยเด็กของผมที่หายไปจากชีวิตจริง แต่กลับปรากฏตัวในความฝัน ในวันที่เธอไม่ควรจะมีลมหายใจอีกแล้ว ผมกับแจงโตมาด้วยกันในหมู่บ้านเล็กๆแถบชานเมือง แจงเป็นผู้หญิงที่ร่าเริง ขี้เล่น ชอบแกล้งผมเสมอ แต่พอผมต้องย้ายไปเรียนในกรุงเทพเราก็ห่างกันไป ไม่ค่อยได้ติดต่อกันอีกเลย หลายเดือนก่อน วันหนึ่งผมฝัน ฝันว่าเดินอยู่ในซอยหน้าหมู่บ้าน มีแสงไฟสลัว และอากาศเย็นกว่าปกติ ตรงเสาไฟต้นหนึ่ง ผมเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหันหน้าเข้ากำแพง สวมชุดนักเรียนม.ปลาย ผมเรียกเธอ เธอหันกลับมา ผมจำหน้าได้ทันทีเธอคือแจง แต่สิ่งที่ทำให้ขาผมแทบทรุด คือรอยแผลที่คอของเธอ เลือดสีแดงเข้มเปรอะเปื้อนเสื้อนักเรียนขาว เธอเอามือกุมคอไว้เหมือนพยายามไม่ให้เลือดไหล ดวงตาเธอแดงก่ำ น้ำตาไหลก่อนจะเอ่ยชื่อผมเบาๆ ในที่สุดพี่ก็มาแล้ว ผมสะดุ้งตื่นตอนตีสาม หายใจไม่ทัน รีบโทรกลับบ้านไปหาแม่ด้วยความกังวล แม่เงียบไปนานมาก ก่อนพูดเสียงเบาว่า แจงเขาเสียไปแล้วลูก ผมช็อกจนพูดอะไรไม่ออก แม่เล่าว่า แจงถูกทำร้ายเสียชีวิตอย่างโหดร้าย ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอไปอยู่ตรงนั้นทำไม หรือเธอกำลังจะไปหาใครในวินาทีสุดท้ายของชีวิต หลังจากวางสาย ผมเก็บของทันที นั่งรถกลับบ้านกลางดึกคืนนั้น พอเดินเข้าหมู่บ้านตอนตีสอง ลมหนาวพัดแรงกว่าทุกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว คือเงาร่างผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงเสาไฟต้นเดิม แจงในชุดนักเรียน เธอยังอยู่ที่เดิมที่ ที่ผมเห็นในฝัน ผมไม่รู้ว่าควรวิ่งหนีหรือเดินเข้าไปหา แต่เธอค่อยๆยิ้มให้ผม ยิ้มเหมือนเดิม ก่อนพูดว่า แจงรอพี่อยู่ตรงนี้ทุกคืนเลยนะ ผมยืนนิ่ง ไม่กล้าเข้าไป จนแจงพูดอีกครั้งว่า คืนนี้ขออยู่กับพี่ได้ไหม ผมหลับตาแน่น กัดฟันแน่น พยายามไม่ร้องไห้ สุดท้ายเมื่อผมลืมตาอีกที เธอหายไป เหลือเพียงลมหนาวที่พัดผ่าน หลังจากวันนั้น ผมไปทำบุญให้เธอทันที และตั้งแต่วันนั้น เธอก็ไม่เคยมาให้เห็นอีกเลย